ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ Digestive System นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะเรียนรู้ในหัวข้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ หัวข้อที่เราเรียนรู้ในวันนี้คือ อวัยวะในระบบย่อยอาหารนะครับ อวัยวะใดบ้างนะครับ ที่อยู่ในระบบย่อยอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อวัยวะแรกนะครับคือปากนะครับ ปากจุดเริ่มต้นของระบบทางเดินอาหาร โดยการย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ปากทันทีที่รับประทานอาหาร การเคี้ยวเป็นการแบ่งอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ย่อยง่าย และน้ำลายที่ผสมเข้ากับอาหาร มีเอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยอาหารประเภทแป้งให้อยู่ในรูปแบบที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ 2. หลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นกล้ามเนื้อที่แยกออกจากหลอดลม และเชื่อมต่อไปยังกระเพาะอาหาร โดยใช้วิธีการหดตัว เพื่อเคลื่อนย้ายอาหาร บริเวณกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างจะมีลิ้นเปิดปิดเพื่อป้องกันการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหาร ต่อมา อัน 3 กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่มีผนังกล้ามเนื้อแข็งแรงคล้ายถุงทำหน้าที่รองรับอาหารผสมและบดอาหาร โดยหลั่งกรดเอนไซม์เปปซิน ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารประเภทโปรตีน จากนั้นอาหารจะกลายเป็นของเหลวเพื่อเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็ก 4. ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กประกอบด้วย 3 ส่วนคือลำไส้เล็กส่วนต้น ลำไส้เล็กส่วนกลาง และลำไส้เล็กส่วนปลาย ลำไส้เล็กส่วนต้น ดูโอดีนัม ลำไส้เล็กส่วนกลาง เจจูนัม ลำไส้เล็กส่วนปลาย ไอเลียม อาจมีความยาวประมาณ 5-6 เมตร ลำไส้เล็กจะเริ่มกระบวนการย่อยไขมันด้วยเอนไซม์ไลเปส ให้เป็นกรดไขมันและกลีเซอรอล และดูดซึมโดยใช้น้ำดีที่ผลิตจากตับช่วยในการย่อยอาหารและกำจัดของเสีย โดยกระบวนการย่อยส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กส่วนต้น ส่วนลำไส้เล็กส่วนกลางและลำไส้เล็กส่วนปลายจะทำหน้าที่ดูดซึมอาหารเข้าสู่กระแสเลือด 5. ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ขับของเสีย เชื่อมต่อกับลำไส้เล็กและไส้ตรง มีความยาวประมาณ 150 เซนติเมตร ประกอบด้วยลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ลำไส้ใหญ่ด้านขวา ลำไส้ใหญ่แนวขวาง ลำไส้ใหญ่ด้านซ้าย ลำไส้ใหญ่ ซิกมอยด์ ที่เชื่อมต่อกับไส้ตรง โดยของเสียที่เหลือจากการย่อยอาหารในรูปแบบของของเหลวจะถูกส่งผ่านไส้ตรง ระหว่างเคลื่อนผ่านน้ำจะถูกดูดซึมออกจนกลายเป็นรูปแบบของแข็ง และใช้เวลาประมาณ 36 ชั่วโมง เพื่อส่งต่อไปยังทวารหนัก เตรียมการกำจัดออก ต่อมา 6 ไส้ตรง ไส้ตรงเชื่อมต่อกับลำไส้ใหญ่กับทวารหนัก ทำหน้าที่รับอุจจาระจากลำไส้ใหญ่ เพื่อเก็บไว้เตรียมขับถ่ายออก 7 ทวารหนัก ทวารหนัก ส่วนสุดท้ายของระบบทางเดินอาหาร ประกอบด้วยกล้ามเนื้อหูรูดที่ช่วยควบคุมอุจจาระ ป้องกันไม่ให้อุจจาระออกจนกว่าสมองจะสั่งการให้ขับถ่าย และ 8 ตับ ตับอ่อนและถุงน้ำดี จะมีส่วนช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร โดยตับอ่อนจะหลั่งเอนไซม์ในลำไส้เล็กส่วนต้น ช่วยย่อยโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรต และสร้างอินซูลินเพื่อช่วยเผาผลาญน้ำตาล ตับจะหลั่งน้ำดีช่วยย่อยไขมันและวิตามินบางชนิด รวมถึงขับสารพิษในร่างกาย ส่วนถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บและปล่อยน้ำดีไปยังลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อช่วยดูดซึมและย่อยไขมัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีความสนใจ หรือมีความไม่เข้าใจในส่วนใดก็สามารถมาทบทวนได้ สำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ